สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาดูอาการเครื่องตัดหญ้ารุ่น สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ นี่ครับ ข้อที่หนึ่ง คอย มีไฟน้อยนะครับ บางครั้งคอยเรา ใหม่ๆบางครั้งก็ไม่แน่นะครับว่า คอยเขาจะดีหรือไม่ดีนะครับ เราต้องซื้อของใหม่มาลองนะครับคุณผู้ชม ไม่อย่างนั้นก็ ไม่ผ่านนะครับ หนึ่งหัวเทียนใหม่สองคอยใหม่ครับ แล้วก็อาการของเขาตัวนี้เจ้าตัวนี้ก็คือ <laughs> เพลารูดครับ เราได้เพลามือสองมาแล้วครับ มาดูว่าเพลาของเขารูดเป็นยังไงครับมาดูครับ เราจะแกะจากตรงนี้ครับ โอ้ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ <laughs> ต่อใหม่ครับคุณผู้ชมพอดี เพื่อนบ้านมาซื้อแหนมครับ พอดีทำแหนมจำหน่ายด้วยครับ เราจะมา รุ่นนี้จะดีอย่างคุณผู้ชมเขาจะ ผมว่านัดไว้ตรงไหนแล้วครับคุณผู้ชมตายแล้ว เออนี่ครับ เขาจะขันน็อตตรงนี้คุณผู้ชม ขันนี้ออกครับ สาเหตุที่เขาลูดเพราะว่าเรา เฟียงมันลูดครับ เรา เราจับนี้มันไม่ค่อยหมุนนะครับเนี่ยมันจับนี้มัน ไม่หมุนเออมันมันมันฟรีแล้วครับเนี่ยครับ ถ้วยถ้วยจานค้าไม่หมุนนะครับ มาดูว่า เพลาเขาลูดเป็นอย่างไรนะครับ ผมจะดึงออกคุณผู้ชม อ่ะดูมาใกล้ๆครับ นี่คุณผู้ชม เพลาเพลารูดมันจะเขาจะไม่มี ไม่มีแฟมันจะรูดหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับรูดหมดคือไม่มี ไม่มีเขี้ยวไม่มีเฟียงนะครับนี่ครับ ส่วนที่เจ้า เจ้าของ ที่เรามาเปลี่ยนนี่ก็เป็นของมือสองเหมือนกันครับแต่ว่าใช้ได้อยู่ครับพอดี พอดีอย่างคือก้านก้าน ก้านลุ้มเนี่ยเขาหักนะครับเราก็แกะตัวนี้ไว้นะฮะไว้สำรองดูดูของที่ของมือสองเนี่ยใช้ได้นะครับ ดูใช้ได้ประมาณสัก ผมดูแล้วน่าจะใช้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ครับดู ดูฟันเขาจะเยอะนะครับ ดูจะตัวนี้ครับนี่มันจะมีมันจะหลวมๆนะครับ ดีนะครับที่เจ้าตัวนี้มันรูดนะครับ ถ้าเกิดเจ้าตัวนี้รูดข้างในแล้วก็ เปลี่ยนทั้งหมด <laughs> แต่ข้างในข้างในจะแข็งนะครับแข็งกบแข็งกบเพลาตัวนี้ครับ แข็งตัวข้างในนะครับ ตัวเมียจะแข็งกว่าตัวผู้นะครับ เอาเราเราจะเราจะแกะแล้วครับ แกะอย่างไรนะครับมาดูครับ เจ้ารุ่นนี้จะแกะง่ายครับคุณผู้ชม ถ้าเป็น Honda ในแกะยากนะครับ แกะพอออกยาก Honda นะครับ ตรงนี้ต้องแกะง่ายครับ แกะอย่างไรนะครับก็ ดึงอย่างนี้คุณผู้ชมเห็นครับ ดึงออกอย่างนี้แล้วครับนี่ครับ อ่าดึงออกอย่างนี้ครับคุณผู้ชม โอ้นี่ครับ แต่ครั้งนี้ก็ดีนะครับด้านนี้ดีนะครับท่านผู้ชม ด้านนี้ยังมีฟันเยอะเลยครับแต่เจ้าพวกนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับพอตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้ว เราไปใช้อะไรไม่ต้องใช้อะไรหรอกครับ อาจจะแต่เหล็กเขาแข็งนะครับแข็งเหนียว แต่เราไปทำอย่างอื่นได้ครับ ทำเป็นเหล็กที่ อ่า เขาเรียกเอาไปแต่งอะไรก็ได้ครับที่มันใช้ ตอก แข็งตอกอะไรก็ได้ครับเป็นทำเป็นเครื่องมือใช้ได้อยู่ครับเหล็กนี้นะครับ เหล็กคุณภาพดีครับ ก็จะใส่เจ้ามือสองเข้าไปครับมาดูฟันนะครับ เจ้าฟันพวกนี้มันจะมีอยู่เก้าฟันนะครับคุณผู้ชม เราเรานับดูนะครับถ้าเก้าฟันใส่กันได้ครับแต่ถ้าสิบฟันใส่ไม่ได้นะครับ รู้สึกจะถ้าเป็น Honda เนี่ยจะเป็นสิบฟันนะครับแต่ถ้าเป็นพวกรุ่นพวกนี้ มากิต้าอย่างนี้ครับมากิต้ามันจะมีกีตาร์รุ่น รุ่น สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับจะใส่กันได้หมดครับ เราจะใส่แล้วครับ สำเร็จคุณผู้ชมนี่ครับ <coughs> ก็ ใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับประกอบตัวนี้เข้าไป เราต้องทำหมายไว้นะครับคุณผู้ชมนี่อันอย่างนั้นหลงลืมครับ หมายไว้ครับ ขันน็อตครับ นี่ดีครับรุ่นนี้จะดี ดีเพราะว่ามันมีขันน็อตประกบสองด้านครับ เจ้าหัวนี้นะครับ แต่บางรุ่นจะมีด้านเดียวครับ นี่คุณผู้ชม ถ้าเราหมุนปุ๊บมันจะด้านนี้มันจะหมุนนะครับ เดี๋ยวเราล็อกล็อกด้านนี้ก่อนครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ เราเปลี่ยนเพลานะครับ อึบ อึบ อึบอ่ะแน่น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  พอดี พอดีผมไม่มีใครหมุนให้นะครับ เป็นนั้นว่าเปลี่ยนแล้วดีนะครับ ปกติถ้ามีใครหมุนด้านนู้นนะผมจะผมจะหมุนให้ดูครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ มันมันมันอยู่นี่เราเห็นนะครับทางนู้นนะครับเอ่อทำยังไงเนาะให้เราได้เห็นเนาะ เดี๋ยวผมขอขยับเนาะ อันนี้พอดีวันนี้ผมใช้นี่นะครับ สายนี้จะมันจะยาวหรือเปล่าไม่รู้นะ สายไมโครโฟน เดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดูนะ ผมจะลองหมุนครับ อ่าผมมาหมุนนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ อ่าหมุนอย่างนี้ใช้ได้นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับหมุนใช้ได้เนาะเอออย่างนี้ใช้ได้ แต่ถ้าเพลาเขาลูดนี่จะหมุนแบบนี้จะไม่เห็นนะครับหมุนไม่ได้นะครับนี่ครับ แสดงว่าใช้ได้นะครับ ความพยายามให้คุณผู้ชมได้รับชมว่าหมุนจริงๆ ก็สำเร็จแล้วครับคุณผู้ชม เจ้าเครื่องนี้ เออผม คงจะ เปลี่ยนคอยเปลี่ยนคอยเอ๊ะเปลี่ยนคอยผมเคย เคยเปลี่ยนให้ท่านผู้ชมได้รับชมหรือยังแล้วผมไม่มั่นใจนะเปลี่ยนคอยนะ พอดีผมคอยผมซื้อมาใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองประกอบเข้าไปแล้วสตาร์ทดูดูอีกครั้งว่า เขาจะมีไฟหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรื่องคอยนี่ ว่าไงดีเอาไว้วันเอาไว้วันหลังได้นะครับ ตอนนี้มันจะมืดแล้วเนาะ จะห้าโมงแล้วครับผู้ชม วันนี้ก็คงจะ เปลี่ยนได้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนปั๊บเราลองสตาร์ทดูนะครับ ลองสตาร์ทดูบางครั้งก็ไม่แน่นะคุณผู้ชมบางครั้งมันก็ เราประเมินว่าคอยบางครั้งก็ บางครั้งเราเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ก็ดีขึ้นนะครับ บางครั้งเราจะเราไป ประเมินว่าคอยเสียแต่เดี๋ยวบางครั้งคอยดี แต่ว่า อาจจะห่างคอยมันห่างไง เราตั้งลองลองตั้งคอยก่อนนะครับถึงจะ ตั้งคอยใหม่แล้วเราก็มามาเทสดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับบางครั้งเรา ประเมินอาจจะผิดก็ได้ต้องแต่ยังไงต้องซื้อหัวเทียนมาใหม่นะครับ แต่ว่าไฟมาจากหัวคอยเนี่ยคอยเอามาน้อยนะครับเดี๋ยวเราเข้าดูอีกทีนะจากตรงนี้นะครับแต่ว่าจากตรงนี้วันนี้ก็ถือว่า เราทำ เปลี่ยน เพลาสำเร็จครับ คลิปนี้ก็ คงจะล่ำลาคุณผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ บ๊ายบายครับ <laughs>